จากคณะแม่ชีเสร็จนะครับก็เป็นญาติญาติโยมนะครับหลังจากคณะแม่ชีก็เป็นญาติโยมนะครับผูดเลส่งน้ำพอแล้วเยอะทั้งหมดครับส่งส่งน้ำเสร็จแล้วนะครับมีมีของที่ระลึกนะครับมีของของช่ำรุยนะครับเป็นผ้านะครับเป็นผ้ารองมือที่องค์หลวงปู่รองมือเสร็จแล้วก็จะแจกให้กับญาติพี่น้องนะครับ นำไปบูชาแล้วก็นิพระนะครับนะครับดอกไม้นะครับที่จะถวายหลวงปู่นะครับก็มีขันนะครับนะครับไว้ที่ขันเลยนะครับดอกไม้ที่จะถวายองค์หลวงปู่นะครับที่บูชาพ่อแม่ครูบาอาจารย์ของพวกเรานะครับอ,อ่หลีกทางคุณแม่ชีเนี่ยเด้อ ออกมาออกมาถอยเฮ้าถอยถอยถอยรับของชำด้วยแล้วออกเลยนะครับเดินออกเลยครับนะครับรับของชำด้วยแล้วออกนะครับนะครับแม่ขาวกะเอาดิเอาแล้ว <laughs> เอาต่อจากต่อจากแม่ชีกับวอเชิญนะครับเด้อญยาดิญาทุกทถันทุกคนเข่าแถวนะครับเข่าแถวเข่าแถว,แถวเดินออกมากครับออกเลี่ยวใส่มากอะไรครับเดี้ยวใส่ออกมากครับหลับของแกกเด้อนำพา,าจา์นะครับแม่เขาเอาบอ ขวางขวันขวางขวันขวางขวันได้แล้ว อาจจะดันกันนะครับเด้ออาจจะดันกันหลายครับเข้อแถวครับเข้อแถวเด้อเข้อแถวลำเลี้ยงเข้อแถวเข้อแถวเพื่อความสะดวกนะครับเพื่อความสะดวกสีบรอดของกันนะครับเข้อแถวสีบรอดสวนกันนะครับเด้อเข้อแถวบ่ตองนัางครับบ่ตองนั่ง ลวกเลยกราบโยมเส้นหัวยืนโยมเส้นหัวเลยเพราะต้องกาบเอาเ,เอาทเาใส่รางเลยนะครับขออนุญาตนะครับสงนามลวงปู่นะครับให้เทใส่รางเลยครับนามกับศิไหลม,มานะครับบปตองบปตองมาอันนี้นะครับเทเทใส่รา,างเทใส่รา,างเลยนะครับ เทเสร่างนะครับแต่มาออทั้งนากับเดวเบียดนะครับเทเสร่างเสร็จแล้วก็รับของที่ระเลือกด้านข้างเลยนะครับโยง,งมือเสีหัวยางเลยนะครับเ้อรับของที่ระเลือกนะครับลกขึ้นบ่ตอง work, นังครับบ่ตอง S. <S 對對นังย่อมือใส่หัวเอาเลยครับครับบ่ตองนังเพราะว่าคนส่วนมากมันแหน่นกันครับเออนั่นเลี้ยวๆดีบ่ตองนัง เข่าแถวครับเข่าแถวเข่าแถวเข่าแถวเด้อเข่าแถวเดี๋ยวก็เดี๋ยวก็แล้วครับบอสคนมาหลายครับคนมาหลายเข่าแถวเข่าแถวเด้อมาต้องมาต้องกราบพ่อกม่ได้หัวมาตองเบียดนะครับพ่อโยนะครับบาต้องเบียดพ่อโยครับนะครับผ้าเตรียมมาพอนะครับผ้าบาต้องนั่งครับบาต้องนั่งบาต้องนั่งง้อเออ ขอแถวขอแถวขอแถวเนี latitude latitude ่ย <occasions> ม <onents and downhill behaviour> ันรัดนะนี่แหละคนเห้องก็ความสะดวกไฟบ้านเออบ่ตองนังนะครับเด้ยบ่ตองนังเออ แถวเรียงสามครับนะครับของชาลวยนะครับรับด้านข้างนะครับของชาลวยรับด้านกลางนะครับของชาลวยนะครับเป็นสลิมงคลนะครับเ้อะสริมงคล อ้าวไปสมุิแล้วอืม ไม่ยิ่หนูมี่ย่างกาบกาบลูกปูเลยเด้อไม่ยิ่หนูไม่ยิ่หนูขอยิส่สีต่อไปปีหน้าอืมไมยินว่าแล้ว ครับคันด้แล้วตามมรธยายาใสเลยนะครับเด้อตามมรธทายาใสไฟมันนะครับในรับของสำรวยของแก่ของลงปูอ๋ออ๋อจะเฝ้ากลับไปนะเพราะอาจารย์อาจาจะเฝ้ากลับรอสักครู่คนะครับหลังจากสงนาหลงปูเสร็จแล้วนะครับอาติโยมนะครับขออนุญาตอย่าพึ่งอย่าพึ่งกลับนะครับรอสักครู่นะครับรอสักครู่ นะครับเดี๋ยวจะมีพิธีการอีกนิดนึงนะครับนะครับได้ มาต่อยมาตอยออกมาเว้าทั้งพี นะลูกหลานหลวงปู่นี่มัดีกันทีหนาแม่งงานหนูผู้ศีเป็นเจ้าภาพกล่ามิมณ์หลวงปู่ไว้ลงวันที่สิบหาเมษาหกหาก้หากหากหก,หกลงุงทิดมีมณ์หลวงปู่ไว้ว่าวันที่สิบหาวันที่สิบหา,หาได้ได้ วันครอบพื้นที่พ่อโขนนันกแข่งลูกหลานบอเลยเลย้องเตะบาไปเลยนะจังสิบสามที่หนึ่นงมันครอบพื้นที่แม่อยู่ตรนเดียวกันอครับคณะนะครับนันกท้างคณะลูกหลานนะครับคณะลูกหลานนะครับได้มีมติกันนะครับ วันที่1 5หาเมษาปีหนานะครับคุณพ่อสีคุณแม่หนูสวัสดิ์ผลนะครับขอเป็นเจ้าภาพในการจัดงานนะครับวันขอบคร้วนะครับวันที่15เมษายนปี66นะครับขออนุญาตกราบอาราธนิมนต์นะครับหลวงปู่หลวงบุกไว้นะครับเพื่อที่จะลูกหลานได้ขอพรขอบุญบารมีจากหลวงปู่นะครับวันที่15เมษายน2566นะครับ ปีนาคุณพอศรีคุณแม่หนูสวัสดิ์ผลนะครับเป็นเจ้าภาพในการสิจัดพิธีนะครับบูชานะครับของข้าราชการหลวงปูนะครับในปีหนานะครับขอประกาศให้ทราบโดยทั่วกันนะครับครับกาบนิมนต์ผู้าอาจารย์ที่ที่มามือนีนะครับขอกาบอรานธนิมนต์นะครับปีหนานะครับขอกาบอรันธนิมนต์ไว้ล่วงหนานะครับ นะครับเพื่อทีซีมารวมงานในมือนี้แบบมือนี้นะครับบูชาคุ้นผู้บาอาจารย์นะครับนะครับพอถือโอกาสกับอราทนิมนต์ไหวนะใโอกาสนี้นะครับคณะลูกหลานนะครับหลังจากที่สงนามหลวงปู่แล้วนะครับเขาสิ่มีขันตอนพิธีต่อไปอีกนิดนึงนะครับอีกนิดนึงนะครับหลังจากสงนามนะครับจะพึ่งกลับนะครับจะพึ่งกลับ ได้มาแล้วนะครับมือนีมีพ่อแม่ครูบาอาจารย์มาจากข้างไกลหลายนะครับ soever, หลายหลายรูปนะครับซึ่งถือโอกาสว่าเป็นโอกาสที่ยากนะครับที่พ่อแม่ครูบาอาจารย์นะครับที่ได้เดินทางมาจากข้างไกลหลายนะครับคณะลกูกหลานนะครับกั er, บสีได้ขอการาอบพอพรนนะครับพ่อ,พอแม่ครูบาอาจารย์ที่เดินทางมาร่วมงานอีกรอบหนึ่งนะครับหลังจากที่เ็จพิธีนะครับของหลวงปู่เรียบร้อยแล้วนะครับ ลุกลุกยางเลยนะครับนะครับลุกยางอ่าสงนามเรายางเลยนะครับยางยางมะยางมาเพื่อที่จะรับนะครับรับบูชานะครับ

ไทยพาณิชย์ี่เื่ทองพัน่เราไทยิชบอสศูน์สี่ศูนสองกหนึ่งหนึ่งหกเก้าเก้าหกเก้าหกสองเก้า รถจารีนี่บอกรับว่าสุนีรัตน์ผสมนีร์ครับให้บูก แล้วตัวให้พ่อหนึ่ตัวใหนมัดตัวอันจะแน่แล้วแก่ตึ้งแก่ของในสงน้ำสองธาเป็นบนกุศลอ่าให้ความสุขทานทุกนั่นทุกตัวให้ความสุขของโกโลคนออกออกคนนั้น